ยกฮูด ป๊าด <laughs> ป๊าดพี่น้องคุณนะสามเก้า
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พามา ยกกระดุ้งต่อ ยกสะดุ้งอุ้ยปลา
ต่อจาก ต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะยังไม่ได้พากันเมื่อจ้ะดิปลาดุกเฮาอยู่ในถังค่ะ
พอได้ พอได้
โอเคคัดตัวน้อยออกจากเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยแหงเฮาก็ปล่อยลงคือเก่าแต่เฮานับแต้ม
ได้ปลาดุกแล้ว พอได้ปลาดุกแล้วครับขึ้นมาหา
เว้าดังๆหน่อยเด้อบ่ได้ใส่ไม้ ไม้แบตเบิดแล้ว
มันคือเอียงแท้แต่ติ๊ก
วานเหยื่อ ฮะ
เนี่ย หามุมตั้งก็ต้องเอียง
ลุงเอียงบ่ ป๊าด พี่น้อง วางลงที่ซื้อได้นี่ กระดุ้งมันเอียงโอเคนว่ะสิแป้งไหม
เอียง เอาซะก่อนเนาะ
เอาก่อนเอาก่อนโอ้ยบ่เอาเด้ไหนพุ่นเป็นถ้วยพุ่น โอ้ย
ดิ
พุ่นน่ะ
สิแปลงกระดุ้ง
เอาเอา
กระดุ้งเอียง
เอาเอาลงเอาลงจับเจือบ่เคนก็บ่ต้องวางให้แนบเลยบ่เคนก็ถือไว้เลย
โจะไว้เนาะ
จ้าโจะไว้นั่นแหละหนีบไว้
นี่
เอาวานเหยื่อบัดนี้
นี่ แล้วก็เค็มสีฟ้าครับ
วานเหยื่อบัดนี้ แต่บ่เคนต้องนิ่งนะบ่เคนวานเหยื่อแล้วบ่เคนต้องหนีบให้นิ่งที่สุด ลงไปอีกนั่นแหละ ถ้าบ่นิ่งแล้วปลามันตื้น โอ้หาบอลยืนถ่ายพี่น้องเบิ่งคักๆก่อน ยืนหลังบ่เคนแบบนี้ ให้ปลามาก่อน
บาทเมื่อกี้บนับเด้อพี่น้อง
บาดเมื่อกี้นี่บ่นับเด้อ บ่นับนำหยัง บ่ได้ตั้งใจยก
ไม่ตั้งใจเยอะ
วางวางลงปุ๊บกับกระดุ้งมันเอียงบ่เคนแล้ววะสิปรับให้กระดุ้งมันอยู่ในท่าที่ ที่แบบ
เสมอกัน
เสมอกันเนาะ อ่ะบัดนี้วานเหยื่อเลยโลบัดนี้ เราปลามากินเหยื่อ เหยื่อของเราก็เป็นรำ เอาไปตากแดดมือค่ะ แล้วก็แม่น้องเจ้านายมาธุระก็ให้แม่น้องเจ้านายเอามือกิน สติ๊กก็แบ่งไว้น้อยนึง รอบนี้ถ้าได้อีกก็จะเอาไปตากแดดแล้วก็อาจจะเอาไปประเดก
นก นกบินทั่วไปทั่วมาปลาตื่นนะ
อยู่นิ่งๆที่สุดบอกเคน อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ สติ๊กให้สัญญาเลยยกเด้อ ยกเบาะ
ไปแล้วบ่ พร้อมแล้วบ่พี่น้อง
พร้อม
ยกเลยเด้อ
ยกเลยยก ยกยกเร็วเร็ว พี่น้องฟังเด้อฟังเด้อ ป๊าด
เอาบ่ขึ้น
บ่เคนบ่พี่น้องบ่คันบ่คัน พี่นะ
โอ้ขึ้นขึ้นบวิดน้ำสติ๊ก
บ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้น
ป๊าดพี่น้องยกบ่ขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
ยกบ่ขึ้นพี่น้องยกบ่ขึ้น
เดี๋ยวครับยกขึ้นแล้ว
ปาด ปาด เอาขึ้นมาเทิงบ่ไว้บ่กระดุ้งสิขาดบ่แค่มันแทงใส่ ปาดมาจากติ๊กซอย พี่น้องมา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 นะ เป็นคุ พา เอาเอาตักแบบนี้
เต็มคุเลยเด้อ
ยกบ่ขึ้นเด้นี่บ่เคน
ยกบ่ขึ้นโอเคยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้น อืม มันหลายอีหลีพี่น้องพุ่นนะ ปาดปลากีเดือดเด้อจ้ะโอ้โอ้ ยังบ่เบิดอยู่พุ่นนะ
บาทบาทแรก
ยังบ่เบิดเด้อในกระดุ้งเฮากะ โอ้ โอ้ มันจะบ่เต็มเลยติบ่เคน
โอ้โห
ปาดกดไลค์กดแชร์พี่น้องผิดลึกผิดล้ำเอฟปลาแดกแบบนี้เอฟปลาแดก
ไปได้ไปได้กันเดียว
ปลาแดกปลาล่าเลยมามามา
นะ
เอาอีกเอาอีกมาเลย
อีกบาทนึง
ปลาแดกเอฟปลาแดก
เนี่ย
มันหลายปานนี่
นี่
โอ้
บาท
โห บาทแรกได้นี่บาทแรกบาทด้านบ่นับ บาทด้านบ่นับถ้วยนึงบาทค่ะ
บาทท่านวาง วางซื้อื
อ ม
บาท
เอาเอาอีกเอาอีก
บาทเนาะ
มือค่ะพี่น้องว่ะคลิปมันๆคือเวลาหน่อยแท้บ่หน่อยบ่ได้พี่น้อง
มัน
ปลามันพอแล้วมือหันก็สิเต็มคุเลย ก็เลยเวลามันก็เลยหน่อย เอาเอา หวานเหยื่ออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หั่นหั่นหั่นแล้วก็ปลาเต็มอีกเลย โอ้โอ้โอเคนะ
มานี้
เอาหวานเหยื่อหวานเหยื่อ ปั้นปั้นลงเลย หวานลำหวานลำ น่ะอยู่นิ่งๆแบบนี้ รอปลามากินเหยื่อ บาทเดียวได้หนึ่งพี่น้องปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> เป็นไงวะเคน สะใจวะ
ใจขนาด
สะใจพี่น้องก็สะใจ
ยกสองบาทสามบาทเนี่ยได้ปลาแดก ให้น้อยนึงเลยได้นี่
เป็นเป็นไห
<laughs>
สามบาทสาวติ๊กวะสาวติ๊กขอสามบาท
สามบาทเนาะ
บาทแรกเมื่อกี้นี่ มามารุ่นบาทสองกัน สาวติ๊กยืนก่อนจะได้เห็นมุมกว้างๆ
อ่า
มันหลายอีหลีเต็มสระเต็มบ่อนึง
มีปลาใหญ่ปลาใหญ่อยู่ใต้กระดุ้งนั่น
ฮะ
มีปลาใหญ่อยู่ใต้กระดุ้งมันไม่ยอมขึ้นมา
ถ้าสติ๊กมีเวลาสติ๊กอยากมาเอาอีกอยู่นี่ แต่เบิ่งก่อนนะบ่าวเคนเนาะ
นี่ประเด็ก
เฮ็ดปลาแดกเมื่อนี่ก็โอ้ยง่วนๆแหละใส่ขี้
บีบขี้ง่วนเลยบ่
บีบขี้ง่วนเลยแล้ว
บีบขี้ง่วนเลยนะ
ใครอยู่ใกล้มาซอยสติ๊กบีบขี้ปลาหรือใส่ปลาเนี่ยเด้อผู้ใดอยากกินปลาแดกน้ำสติ๊กหันเด้อ
ลึกนะ
พี่น้องเห็นบ่ในน้ำ
เป็นแพยากๆเลย
เยอะมาก
ทางปลาดุกก็คือบ่ขึ้นเนาะ บ่เข้า
ปลาดุกปลาดุกบ่เข้ากระดุ้งเนาะ
สะดุ้งหมาน
อดใจรอแป๊บพี่น้องอดใจรอแป๊บ ให้ปลาเรามากินเหยื่อก่อน เราขอสามทีแต่เราจะแช่ สัก สามนาทียกเทื่อนึง อย่าติ้งบอกเคนอย่าติ้ง ปลากำลังมาบอกเคนอย่าติ้ง อีซิมเอา
<laughs>
ยันปลาตื่นมันกำลังมา
โอ้
มาเม
เอากระดุ้งมาบอก
เข้ากระดุ้งเมปลาใหญ่หันมาเม จักมันเข้าอีหลีปลาตื่นบอกเคน
ตื่นยังก็
โอเคบอกบอกเคน
เอาแล้วบ่
เอาเลย ห้าสี่สามสองยกฮูด ป๊าด <laughs> ป๊าดพี่น้องคุณนะสามเก้า
อ๋อ
ป๊าด ยกบ่ขึ้นบ่เคนยกบ่ขึ้นอู้บางคันกระดุมกับพี่น้องจนโก่ง
โอ้
แม่ แม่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  สะใจ ซื้อถังเตรียมไว้เลยจ้าแบบนี้ค่ะ
จบ
สาวติ๊กว่าอยู่ในหันยัน <laughs> ได้ประเดกเป็นไหบักใหญ่พุ่นเลย ป๊าด
ทักอย่างไรเนาะมัน
ตักไงเด้เนาะบัดนี้จับซ้อยก่อน จับไงเด้ โอเคเลยโอ้โอ้โอ้
ได้ได้ได้ หนึ่งสอง
คุณน่ะพี่น้อง แขนจนสั่นบ่เคนก็ได้
บาทละโล
อืม เกือบเบิดเอามือจับเอาก็ได้นะคะเหลือน้อยนึงค่ะ โอ้พี่น้องเต็มถังแล้ว
บาทเต็มถังเลย
เต็มถังแล้ว ป๊าดผู้ มันเต็มถังแล้วอ่ะอีกบาทนึงเนาะ นะบอกเคนเนาะ
บาทนึงพอดี
อีกบาทนึงพอดีสองบาทแล้ว
นี่เฮ็ดประเด็ก
เม็ดประเด็ก
เนื้อกำลังมัน
พี่น้องกำลังมัน น้องสิให้อีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกจักบาท ฮะหวานหวานลำคือเก่า พี่น้องผมแม่ เต็มถังอีหลีได้รอบนี้ค่ะได้ เต็มถังที่ถือว่ามันไม่ได้มีน้ำเลยมีแต่ปลาอ้อยต้อย พอแล้วพอแล้ว เหยื่อใส่พอแล้ว รอบนี้สติ๊กสีวางจักหานาทีเนาะ
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งจักหานาที ถ่ายถ่ายยาวๆเลยบอกบอกคิดหรือว่าอีกหานาทีค่อยมายกให้พี่น้องเบิ่ง
แล้วค่อยย่อพี่น้องเบิ่งก็ได้บ่
อีกหานาทีจะยกเนาะ
ได้
ยันเวลามันนานโพดจ้ะ อีกหานาทีเจอกันพี่น้องให้บอกให้ป้ามามากินเหยื่อแล้วก่อนจ้า มาพี่น้อง หานาทีได้แล้ว
เรียบแล้ว พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ยก ฮึบ อุ้ย อุ้ยพี่น้อง ป๊าดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้พี่น้องมือกระคักก่อน มานะ โอ้ยตาสะดุ้งกับพอดีกับไอ้นี่เลยนะพี่น้องเอาลงน้ำจังหน่อยเด้อค่ะยังไม่ได้หน่อยเด้อนี่เด้อ นัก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 ประคองยาก พุ่นนะ ป๊าดพี่น้องพุ่นนะ เฮ้ยพุ่นนะ
สามบาท
ป๊าด
สามบาทหนึ่งคู่รอบมือนี้
ป๊าดพี่น้องไผ่บปาดน้ำเสาติ๊กแน่
เมื่อหัน
พุ่นนะ
มือเธอเธอแรกจะบาทหกเลยเนาะเอามาฝั่งโน้น
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแป๊บนึงสาวติ๊กไปถ่ายมุมพูก่อน มาพี่น้องพุ่นนะ อู้เบิ่งคันสาวติ๊กอยากให้เห็นมุมพุ่นนะคือคันสีฮักนี่ <laughs> โอ้ พุ่นนะ ยกบ่รอดบอกเห็นกันฮะเด
มันยกขึ้นได้ ตักแบบนี้
ฮะเด พอแล้วพอแล้ว เอามือหลายแถวติ๊กบ่มีเวลาเอ็ดบ่แม่นหยังดอก น้องอิวก็บ่อยู่ เฮ้ย ตักอะไรให้เบิด ฮึบ บ่เบิดกะยามัน <laughs> เอาวางไว้ก่อน โอ้ยพุ่นนะ ซอนอีดีอีหลอ
โอเค
จะนี่กับพี่น้องอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งในน้ำค่ะทั้งสระเลยจนก่ำ หัวซ่องซ่อง น้ำบอกเคนเนาะ ผู้
บาทครับ
ผู้ให้พี่น้องเห็นนำเด้อเป็นเงาดำๆค่ะ นี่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  ยุ่มยับยุ่มยับอยู่นี่เยอะมากบ่ได้มีแต่มุมนี่ผู้ผู้ทั่วทั้งสระเลยสระน้อยๆนี่พี่น้องแต่มันลึกแล้วมันก็มีแต่
เห็นไหม
โคนไม้ปลามันก็เลยแบบ
อยู่แล้วไม่มีใครกินได้
บ่มีไผกินมันได้เอาง่ายๆพี่น้อง นี่ก็ถ้าบ่แม่นสะดุ้งนี่ก็ซ้ำเฮหัน ก็บ่ได้ปานนี้
บ่ทัน บ่ทัน หมอนหมอน
แต่ว่าหากลงน้ำหันน้ำคันพี่น้องมือหันเบาเคนน้ำเบาเคนเนาะผื่นขึ้นเต็มโตเลยพี่น้องอย่าบอกใส่โมงเด้อบัดนี้เด้อมันคัน
มันคัน
<laughs> ถ้ากินได้ก็คือมีสะดุ้งแล้วก็มีใส่เบ็ดเนาะ
ใส่เบ็ด
มาเอาขึ้นมาเทิงพี่เบาเคนบัดนี้ มาเบิ่งกันข้างบนพี่
อ๋อโต้สามบาท
สามบาทสามบาทหรือสามที
ทางไหน
ขึ้นพี่ ขึ้นทั้งพี่ล่มๆพี่
ยะ
เดี๋ยวเราที
ยกสามทีได้หนึ่งถัง
พี่น้อง บ่มีน้ำเลยเด้อนี่เด้อ มีแต่ปลา กบไปแบบนี้แหละโบเก้นมันจังโบเต้นออก นี่
ผมก็แบบนี้
นี่แจ้งก็เต้นออกแล้วสองสามตัว
เต็มเต็ม
แล้วค่อยเอาปกก็ได้เนาะสเลยเนาะ
จ้ะ
เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เต็มถังอยู่เลยพี่น้อง สามทีเด้อจ้ะ
สามที
ถ้าสิบทีล่ะ เอากระมังมาใส่โลดกระสอบมาใส่โลด
ต้องมานั่งครัวแคมบอ
เนาะ
ลูกหลานมาหลายคนมาครัวไว้
เอาลูกเอาหลานมาซอยเนาะพี่น้อง
ทำ ทำปลาแห้งทำปลาแดกอุ้ย
แม่
ไส้พอดีงาม
งามขนาดเลยพุ่นนะพี่น้อง สดๆเมนูอย่างพี่น้องมก เอสส้มนอกเหนือจากปลาแดกกับตากแดดเลย
ซ้ำ ประจำ
ป๊าดลาบก็ได้
ลาบปลากระดี่
ซับให้ละเอียดแล้วก็เอาไปลาบ ลวนให้สุกคือหมูแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเนาะ
นี่จ้ะ
ไปเมื่อเมื่อบอกเคน
ได้เวลาเมื่อแล้ว
เพราะว่า หลังจากนี้ค่ะมันจะเป็นเวลาของสติ๊กแบบนี้ <laughs> บอกเคนกับซอยมือหาซอยกันเด็ดหัวบีบใส่เพิ่นแล้วก็เอาไปมักตากแดด
<laughs> ครับผม ตากแดดไว้รอบก่อนทอด
อันนี้ก็ใช่สิเอาไปตากแดดอีกแล้วก็สิเอาไปปลาแดกอีกเนาะ
นี่เพราะว่าเพิ่นหลายคักรอบนี้
จ้าสาวติ๊กสิโบเอสให้พี่น้องเบิ่งเด้อปลาแดกแต่สาวติ๊กสิอัปเดตอีกทีตอนอยู่ในกระปุกแล้วเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันหลายขั้นตอนอยู่เนาะ
จ้า แม่นจ้า
ครับแต่ก็หมดเมื่อไหร่เดี๋ยวมาหาอีก ไปไหนเพื่อนน้องคนไหนอยากมาอีก
มา คอมเมนต์มาบอก
คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อว่าอยากมาอีกเดี๋ยวว่าเคนพามาอีกครับ
จ้า
แต่วันนี้ต้องเอาปลาไปทำก่อน
จ้า
ได้เต็มที่แล้วครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าหมานคักทั้งปลาดุกทั้งปลา
บ
กระดี่จ้า